พาราดอนใช้ในการฆ่ามดไล่มดได้จริงไหม ติดตามในคลิปนี้นะครับ บริเวณตัวนี้เป็น ที่ผมขังไก่ตัวเก่งไว้นะครับ จะเห็นว่าที่พื้นนะมันจะมีมดเห็นไหมฮะ มดมาตอมมากินเนี่ยฮะ เนี่ยครับ เนี่ยรอบๆเลยนะมดนะครับ นะฮะ เนี่ยฮะ มดคันไฟเลยครับ อันนี้เดี๋ยวเราจะมาจัดการมดนะครับโดยใช้พาราดอนกันนะครับแล้วจะดูว่ามันเป็นยังไงนะครับสำหรับตัวนี้นะ ดูมดนะฮะมดเพียบเลยครับ มดมาเพียบเลยเราก็จะใช้พาราดอนนะครับในการ กำจัดมดนะครับซึ่งอันเนี้ยพวกเนี้ยบางครั้งนะครับพวกมดเนี่ยฮะ นะครับผมจะเอามันโรยๆนะเวลาที่เรา เอาข้าวให้ไก่หรือว่าเอาอะไรให้ไก่แบบนี้ครับ มันก็จะมากวนนะครับบางครั้งมันกัดไก่เรานะฮะผมก็จะเอาตัวเนี้ย พาราดอนนะฮะ ใส่ทั่วๆเลยฮะทั่วๆเลยฮะทั่วๆเลยฮะ ดูดิว่ามันจะเป็นยังไงบ้างฮะมดพวกนี้ นะฮะ ใส่ทั่วๆเลยนะโดนไก่ไม่เป็นไรนะครับ โดนตัวไก่ไม่เป็นไรนะครับตัวนี้ฮะ มันไม่มีผลกับไก่ นะฮะผมเอาโรยรอบๆเลยฮะ มันจะได้เข้ามาไม่มากวนไก่เรานะ มีทั้งมดดำมดแดงเลยฮะตอนนี้นะครับ นี่เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่า เมื่อใส่ลงไปแล้วมันจะเป็นยังไงนะครับส่วนมดพวกนี้ นะครับ นี่ฮะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาติดตามดูก็ได้นะครับ ตอนนี้เริ่มหนีแล้วนะครับ เริ่มหนีไปแล้วนะฮะ เริ่มหนีไปแล้วนะครับ โอเคนะครับก็เดี๋ยวรอติดตามกันแล้วกันนะครับในส่วนของตรงนี้นะครับว่าพรุ่งนี้จะให้ดูว่าหลังจากเราใส่แล้วมดมันยังเหลืออยู่แถวนี้ไหมนะครับประมาณนี้นะครับทุกคนครับมีเรื่องที่น่าแปลกมากครับไม่ต้องรอพรุ่งนี้ครับผ่านไปไม่ถึง5 นาทีครับทุกคนลองดูนะ บริเวณนี้นะครับเมื่อกี้มีมดแดงเต็มเลยฮะ พอเราเอานี้โรยไปประมาณสัก5 นาที นะครับเนี่ยผมไปผสม พาราดอนกับอาหารไก่เพื่อจะให้ ถ่ายพยาธิไก่พวกนี้นะครับดูสิครับทุกคนลองดูสิอะ มีไหมฮะมดเมื่อกี้มดแดงเต็มเลยครับมดแดงเต็มเลยฮะ ยังเหลือมดดำอยู่นิดหน่อยฮะ นี่ตัวหนึ่งนี่ตัวหนึ่ง นะครับที่เหลือมดแดงแถวนี้ไม่มีเลยเห็นไหมฮะ หายเกลี้ยงเลยครับ อันนี้คือเรื่องจริงนะครับ ให้เห็นกันจะๆเลยฮะเนี่ยไก่ตัวนี้ตัวเดิมนะครับผ่านมาแค่5 นาทีเองนะฮะ ไปหมดเลยครับไม่อยู่เลยครับ ไม่อยู่เลยครับมดหายหมดครับเกลี้ยงเลยครับหนีไปหมดเลยครับ อันนี้ก็ไม่ต้องรอเช็คพรุ่งนี้ครับตอนแรกกะว่าเมื่อกี้ได้คลิปนะครับ ที่ถ่ายตอนแรกเนี่ยนะครับกะว่าจะเช็คกันพรุ่งนี้ อันนี้ไม่ต้องนะฮะดูครับ ไม่ต้องแล้วฮะดูสิฮะ โอ้โหเกลี้ยงเลยครับ อันนี้เดี๋ยวมดดำน่าจะไม่เหลือแล้วครับมดดำมีเหลือนี่2ตัว2-3ตัวนะไม่มีละ นะครับมดแดงที่มันอยู่ตรงนี้เมื่อกี้เกลี้ยงนะครับอันนี้ก็เอาให้เห็นกันจะๆชัดๆนะครับ จะชัดๆเลยนี่คือใช้พาราดอนในการไล่ครับ พวกมดนะครับกำจัดมดไล่มดนะครับ พวกเห็บหมัดไรต่างๆนะครับ ไม่มีแน่นอนนะครับ โอเคครับ ประมาณนี้ครับ ช่วงเช้ากันหน่อยครับ เป็นยังไงบ้างฮะมดเหลืออยู่ไหมฮะ ตอนนี้ไม่เหลือเลยนะครับ มดนะครับ ดูนะครับ ไม่เหลือเลยครับ มดหายเกลี้ยงครับ นี่คือช่วงเช้านะครับ หลังจากที่ตอนเย็นเมื่อวานเราเอา พาราดอนใส่ลงไปนะครับ ก็ไม่มีเลยฮะ ไม่มีนะครับ เมื่อวานมันหายไปแล้วแหละนะครับ ตั้งแต่แรกๆตั้งแต่5นาทีแรกเลยทีนี้เอามาดูตอนเช้าอีกรอบหนึ่งก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ทุกท่านครับ เป็นข้อมูลนะครับให้กับทุกท่านได้เอาไปในการพิจารณาตัดสินใจนะครับ ว่า มันไล่มดได้จริงหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยครับ ตามคลิปเลยนะครับ ประมาณนี้ครับผม